เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคน วันนี้ เราอ่ะ ก็จะพามา เลี้ยงเด็กกันอีกแล้วนะ ซึ่งก็อาจจะเลี้ยงกันบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเบื่อๆก็เลยอยากมาเลี้ยงเด็กบ่อยๆหน่อยอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มี คลิปอื่นๆมาแทรกซ้อนเข้าไปบ้างนะ ดูเลี้ยงเด็กไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ คือวันนี้ เนี่ยก็คือซานต้าเองค่ะซานต้าน่ะอยากจะมาแจกความสดใสให้สถานที่รับเลี้ยงเด็กที่นี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูแลเด็กแสนน่ารัก กันนั่นเอง ก็เลี้ยงหลายคนนะคะ ถ้าเกิดเด็กหนีก็อาจจะไปเลี้ยงคนอื่นนะ เราก็จะ พาเด็กมาตรวจ check up สุขภาพแป๊บหนึ่ง เด็กน้อยจ้า เราไปปิ้งบาร์บีคิวกันดีกว่าด้านบนนั้นน่ะ มีบาร์บีคิวด้วยนะ นี่เดี๋ยวพี่จะให้น้องกินพายแล้วกันเพราะน้องยังเด็กน่าจะกินบาร์บีคิวไม่เป็นแหละ โอเค เข้าใจ พี่เข้าใจน้องนะว่าแบบน้องกินบาร์บีคิวไม่เป็นเพราะน้องยังเด็ก พี่ก็ให้กินอันนี้แทนแล้วกันนะ โอเค จ้า ปะ เราไปบ้านกันดีกว่าจ้ะเด็กน้อย พี่ เป็นซานต้าตัวจริงหรือเปล่าอ่ะ พี่เป็นตัวจริงจ้ะ แจกของขวัญไงล่ะ อุ๊ย สวัสดีจ้ะน้องแลมโบกินี่ สวัสดีกับปี้ <laughs> วันนี้เราก็คงได้มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ก็ไม่ได้อีกแล้วสิคนผู้ชมยังไม่ค่อยได้เห็นหนูเลยนะน้องแลมโบกินี่ งั้นก็ จ้า น้องแลมโบกินี่สุดน่ารักนะคะ ทุกคนแล้วก็ รู้สึกแบบ ดีใจที่มีน้องสุดน่ารักคนนี้อยู่กับเรา ก่อนที่เราจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ก่อนที่เราจะไปบ้านคริสต์มาสอะนะ เราก็ต้อง จะแกล้งสักหน่อย แหม <laughs> มีจะแกล้งสักหน่อยด้วยเหรอ FC เดี๋ยว FC จะแกล้งอะไร <laughs> เดี๋ยว ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจกับการจะโดนแกล้งหรอก อย่าแกล้งฉันเลยค่ะ <laughs> แหม ก็ เดี๋ยวพี่จะพาไปบ้านนะ บ้านของแซนตี้นะ บ้านแซนตี้อ่ะน่าสนใจนั้นเนี่ย แล้วพี่ไปเอาข้อมูลแซนตี้มาจากไหนเนี่ย พี่น่ะเหรอ เดี๋ยวพี่ติดโบก่อน พี่ติดโบน่ารัก แล้วก็พายอร่อยจังเลยนะพี่ จ้า เราไปหาทำเลสร้างบ้านดีๆกันดีกว่าเนอะ ปะปะปะ โอ้โหแล้วพี่อ่ะไม่ใส่รองเท้าหรอ อ๋อพี่อ่ะ อุ้ย อยากจะทำอะไรเหรอ ทำไมทำท่าแบบนั้นล่ะ เราไปบ้านกันดีกว่าปะ <gasps> แต่ว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีล่ะ นี่ไง น่าจะเป็นทำเลบ้านดีๆได้นะให้เรา สองคนเนะน้องแลมโบกินี่ เอาล่ะทุกคน นี่คือบ้านของพี่ ว้าวบ้านฉันจ้า ใช่ แต่ว่าน้องแลมโบกินี่หายไปไหนแล้วล่ะ จะบอกนะว่า น้องเขาไปแล้วน่ะ ต้องเช็คดูซะหน่อยแล้วไปแล้วจริงๆด้วยไม่เป็นไร เราไป หา น้องคนอื่นดูแลดีกว่า เพราะว่า เด็กบางคนน่ะเขาก็ไม่ได้อยู่ตลอดแล้วนะคะเพื่อนๆเราต้องวาร์ปมาที่นี่เพื่อหาเด็กอุ้ย ตายหนูน้อย ไม่สบายเหรอ ให้พี่อุ้มหน่อยดิ ดื้อจังเลยเด็กสมัยนี้นี่ คลานไปคลานมาไม่ยอมให้อุ้มเลยดื้อชะมัดเด็กสมัยนี้เฮ้อ มาอยู่กับพี่เถอะนะ โอเคยัง พี่จะพาไปนะ เฮ้อ น้องพี่จะพาไปทำแผลให้เอาไหม เฮ้อ เด็กบางคนก็ไม่หนีเขายังชั่วแฮะ โอ๊ยทำไมดื้อจัง นี่เดี๋ยวนี้นะ เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อ เฮ้ย ทำไมมันจับยากงี้เนี่ยเด็กเอ้ย เฮ้ย เจ้าเด็ก เจ้าเด็กเจ้าเด็ก เฮ้ย เด็กเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนเลย นี่จะคลานหนีไม่ อะไรกันเลยเหรอเนี่ย สวัสดีจ้ะน้อง เดินหนีบตลอดเลย ก็รู้แหละว่าเด็กทุกคนน่ะต้องการอิสระนะแต่ว่า นี่น้อง ทำไมเด็กชอบขัดขืนนะ เป็นอะไรคะน้อง เอาหิวนมเหรอ เอา อย่าเพิ่งไปสิอยู่กับพี่ก่อน เดี๋ยว เฮ้ย ดูแลยากจริงๆเด็กสมัยนี้ก็ เชอะ ทำไมถึงไม่เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ เด็กครั้งที่แล้วเนี่ยไม่เห็นดื้อตรงไหนเลย เฮ้ยไม่เป็นไร ไหน มาดูบ้านกันหน่อยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ อยู่คนเดียวเนี่ยดีสุดแล้วนะ ไม่ต้องมาเลี้ยงเด็กบ่อยหรอก เด็กดื้อตลอดเลยอะไม่ชอบเลยอะ เนอะ เด็กดื้อมากๆเลยแหละเพื่อนๆเราชักงอนเด็กที่นี่แล้วนะ นี่ที่เนี่ย มีเตาผิงสบายเลยทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านซานต้านะแต่ว่า นี่ เพื่อนๆทุกคนก็จะได้เห็นกันแล้วนะวันนี้นี่ก็คือบ้านของซานต้าตัวจริงเลยจ้า นี่เป็นไง คือแบบเจ๋งมากเลยเนาะ บ้านซานต้า เป็นบ้านใต้หลังคาแบบนี้นะแล้วก็มีของขวัญของเด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิว่าของขวัญของเด็กเนี่ยมันเยอะมากแค่ไหน แต่ว่า ไปสร้างบ้านใกล้ๆสถานีรับเลี้ยงเด็กดีกว่าแฮะ แป๊บนึงนะ เอาบ้านออกก่อน นี่บ้านวิวทะเลมาดูหลังบ้านแล้วกันนี่โอเค ช่วงนี้เนี่ยเด็กอะดื้อขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยยังไงก็ตามวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราอะได้มาแบบดูบ้านกันนะ ดูบ้านอะบ้าน ช่วงเนี้ย นี่ไปว่ายน้ำกับพี่หน่อยสิเฮ้อ ช่วงนี้เด็กดื้อมากเลยแฮะ นี่น้องมาเล่นด้วยกันหน่อยสิ เฮ้อ เธอใหญ่แล้วเรา ชักไปเล่นกับเด็ก อุ๊ย เออนี่ไงป้อนนมเด็กได้แล้ว นี่ไง โอ้ยดูแลเด็กได้แล้วคอยภูมิใจ <laughs> เหยียบเด็กได้แล้วมันภูมิใจอะเข้าใจปะคือเด็กมันดื้อไง แด่ พี่ดูแลน้องได้แล้ว ฮ่า เล่นคนเดียวเหงาเหมือนกันแฮะ ได้ยินแต่เสียงเด็ก นี่น้องไปเล่นกับพี่หน่อยได้ไหมอะ ไปด้วยกันหน่อยนะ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 อย่าลงจากอ้อมกอดพี่นะ พี่เนี่ยอุตส่าห์รักน้องมากมาก เอ้ย ได้เด็กมาหนึ่งคนแล้วแน่ๆเลยหวังว่าน้องจะไม่หนีพี่นะพี่เจอแต่เด็กแบบที่แบบชอบหนีน่ะพี่ไม่ชอบแบบนั้นเลยโอเคไม่เป็นเด็กดีของพี่นะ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  โอเคเขายังชั่ว เด็กคนนี้ไม่หนีเราแฮะโชคดีไปเรา น่าจะต้องการคนดูแลสินะ คนอื่นเนี่ยหนีจับไม่ได้จะเป็นจะตายแน่โอ้ย อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นหรอ ไปทำสวนหรออยากนอนหรอ หมดแรงแล้วเหรอยังไม่หมดแรงนี่นา อึ๊บ น้องจะหลอกพี่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ช่างมันเถอะ ทำสวนกันก่อน ไปไหนกันดีไปบ้านกันดีกว่า teleport ไปเลย จึ๊บนี่ไงบ้านของพี่ล่ะ ตามสบายนะแต่ว่าน้องอย่าออกไปก็พอ น้องอย่าหนีพี่ไปไหนเลยนะ อยู่กับพี่ก่อนเถอะ เราอะไปทำอะไรกันดีอะ ดูดิข้างบนน่ะ มีเตียงนอนให้น้องได้นอนสบายๆด้วยนะ มีของเล่นอีกนะฮะ จะไปไหนอะจะทำอะไรอะ จะเข้าเหรอ เข้ามาสิ ไอ้มีเด็กเข้ามาใน บ้านของเราด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักที่สุดเลยทุกคน อยากมาอยู่บ้านมีคนอยากมาอยู่บ้านของเราแล้วล่ะเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยเด็กหนีจะแย่โอ้โห ค่อยโชคดีไปแฮะ ไม่ต้องอยู่คนเดียวแบบเงียบเหงาแล้วล่ะ ไม่ได้มาดูวิวผ่านกระจกบ้านแซนต้า เอ้ยแซนตี้สิ ใช่เพราะฉันเป็นแซนตี้ที่โดดเดี่ยวเดียวดาย น้องมีของเล่นในนี้เต็มเลยนะดูดิมีของเล่นที่แบบที่น้องน่าจะชอบเต็มไปหมดเลยว้าว มีของเล่นเต็มไปหมดเลยนะว่าไหม เมียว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  หนูชอบน้องแมวจังเลย นี่มีของเล่นด้วยนะ เอ้ย ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้ว ตอนแรกอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เดินไปเดินมาอยู่คนเดียวในที่สุดก็มีคนมาเล่นด้วยสักที เฮ้อ เราต้องการเด็กไม่งั้นก็ อยู่คนเดียวแบบเหงาอย่างนั้นต่อไปนั่นแหละนะ มันคริสต์มาสปีนี้อีกนานแต่ว่าพวกหนูจะขออะไรไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ จะให้พี่ เอาของขวัญมาให้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะพี่เป็นเซนตี้ ดูดิมีไม้ ดาบไม้ด้วยนะนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยน่ารักอุ้ยมี robot ด้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวพี่ก็นั่งรอแล้วกันอุ๊ย หิวนมเหรอน้องพี่ป้อนนมให้นะเล่นของเล่นไปก่อนแป๊บนึงโอเค โอเค ดูแลแบบเอาใจใส่มากๆอาเจ ก็ อุ๊ยหิวนมเหมือนกันใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ ปลอมตัวให้เลยแล้วกัน โอเคเอ้ยไม่ใช่ดิป้อนนมป้อนนมไม่ใช่ปลอมตัวฮะ ดูสิมีของเล่นแบบ เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมบ้านพี่อะเพราะว่าพี่เป็นแซนตี้ยังไงล่ะแจกของขวัญก็ต้องมีของเล่นเยอะอยู่แล้วแหละ อะไรเหรอ คุณน้อง เอ้ย ป้า เราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเนอะ แล้วก็ จะกลับไปนะคะน้องโอเค ไม่เป็นไรหรอกเด็กคนนี้ไม่ดื้อ เท่าไหร่หรอกก็น่าจะรับไหวอยู่บ้านเซนตี้ของเรา เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขออันนี้ก่อน นี่ขี่สกูตเตอร์ พี่ขี่สกูตเตอร์เป็นด้วยเหรอเก่งจังเลยอ่ะ เอ้า น้องไปไหนแล้วล่ะ โถ่ไว้นะน้องหายไปแล้วเหรอเนี่ย น้อง อุ้ยหิวนมเหรอกินนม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  ไม่เป็นไรนะ เฮ้อ เด็กคนนั้นหายไปอีกแล้วฮะเศร้าเลย อึ๊บ มาวาดรูปด้วยกันนะ อุ้ย คนที่เป็นความหวังของเราความหวังสูงสุด เจอเพื่อนมาแล้วก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน เพื่อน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 ฝากมาเป็นเด็กให้ฉันด้วยนะ น้องเอ้ย มาวาดรูปมาวาดรูปแล้ววาดรูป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 วาดรูปวาดรูปโอเค จ้าวาดรูปดีๆนะคะค่ะรู้ค่ะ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  ค่ะดูแลดีๆนะคะค่ะค่ะ เอา เฮ้ย เด็กสมัยนี้ก็ดื้อเหมือนกันแฮะ Hi อยู่นี่อยู่นี่ I'm here I am here I am here ครั้งนี้เราเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ช่วงนี้เด็กดื้ออ่ะเขาชอบไม่ให้เราแบบไปทำอะไรกับเขาตลอดเลยไม่ชอบไปสุงสิงกับใคร เขาเด็กเด็กเด็กเดี๋ยวนี้ดื้อมากเลยนะคุณเธอเอ้ย ฉันก็จะจับทีเดียวก็หนีดิ้นหนีดิ้นหนีดิ้นอะไรก็ไม่รู้โอ้ย นั่นแหละโอ้โห นี่แน่จับมาเรียนเลย เห็นไหมเด็กเด็กช่วงนี้เขาดื้อนะ โอ้ย เอาหนีซะแล้วโอ้ย แป๊บเดียวเด็กก็หนีซะแล้วอ่ะ เด็กหนีตลอด เด็กหนีตลอดทำไมเด็กมัน พ่อให้ตายเถอะ ฉันดูเป็นยังไงนะเนี่ยฮะ ทำไมฉันถึง ไม่ฉันไม่มีคนต้องการเลยหรือไง โอเค โอเคโอเคโอเค วันนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่ในบ้านแซนต้านะคะเพราะว่าแค่จะจับเด็กก็ยากแล้ว โอ้ย เอาหนีอีกแล้วหนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว คือให้ตบให้ตบให้ตบสักครั้งดีไหม เฮ้อ ก็เด็กเดี๋ยวนี้ก็หนีตลอดอะนะเฮ้อ มากงุย อันนี้คือ คำถามเวลาสงสัยนะ โอเค คอยยังชั่ว ไม่หนีละ คอยยังชั่ว อันนี้อย่าหนีบ่อยเราไปเป็นเด็กใช่ไหมได้ได้ ได้ได้เธอคุณเธอคือความหวัง คุณเธอคือความหวังเดียวความหวังเดียว ความหวังเดียวของช่องก็คือคุณเธอแล้วนะตอนนี้ก็คือตอนเนี้ย โอ้ยโอเค โอ๊ยไปเล่นด้วยกันนะ ไปเล่นด้วยกันนะอย่าเพิ่งหนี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 โอเค พี่โดนเด็กคนอื่นเนี่ยหนีกันไปหมดแล้ว เออ ง่ายๆเลยก็คือจับเด็กไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ <laughs> ไปรีวิว บ้านไปรีวิวที่บ้านซันต้า ก่อนนะ เอาล่ะเพื่อนๆเราจะมารีวิวบ้านซันต้ากันก่อนจะจบนะ ก็เป็นบ้านที่ฟรี อุ๊ยมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังรีวิวบ้านอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงรีวิวบ้านอยู่ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะมีช่องเข้าเด็ก อะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไงเราเดินเข้าช่องเด็กเฉยเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดปิดได้นะคะ แล้วมีห้องน้ำมันก็จะเป็นแบบ โอ้ยมีครบครันที่เปลี่ยนผ้าอ้อมชักโครกแล้วก็อ่างอาบน้ำแล้วก็มีต้นคริสต์มาสแล้วก็มีห้องโถงมีเตาไฟมีถุงเท้ามีบาบาบาเต็มไปหมดแล้วก็มีต้นคริสต์มาสแล้วก็มีที่นั่งเล่นของเด็กแล้วก็ แป๊บนึงนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวนะแล้วก็มีอันนี้ เรียกเป็นอันนี้เฉยเดี๋ยวนะอันนี้คือห้องครัว แล้วก็ตรงนี้มีเตียงนอนแล้วก็มีเก้าอี้โอ้ยนั่งสบายก็แล้วก็อันนี้มันก็มีเป็นของเล่นให้เด็กเยอะแยะมากมายเด็กได้เลือกสรรแล้วก็ตามสบายเลยนะคะโอเค <laughs> ไปจริงๆแล้วเพื่อนจุ๊บ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย